ก็สวัสดีครับพ่อแม่ทุกพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาเปิดกาชาของในเกม ในเกมนี้ครับ Ranger นะครับ ก็วันนี้ผมมีอยู่ 153 เพชรนะครับ ก็ น่าจะเปิดไม่เยอะหรอกครับ ก็ไปดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรเข้าใหม่มั่ง แป๊บนึงนะครับ ก็ ผมว่าผมอยากได้ตัวใหม่ๆบ้างเพราะว่าตัวเก่าผมได้มาเยอะแล้วครับ เน็ตมันโหลดช้าเนี่ย คือว่ามันช้ามากเลยครับผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ อันนี้ก็ไม่ต้องไปดูมันเลยดีกว่า นี่ก็ตัวผมเนี่ย ทีมผมนะครับก็ยังกากเหมือนเดิม รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ ผมขอให้ได้8ดาวตัวหนึ่งผมก็พอใจละ มาตัวแรก ตกลงครับ ก็เปิดไปแล้วครับลูกแรกผมจะปล่อยนะครับ ก็ เรามาอีกครั้งดีกว่า วันนี้จะมาเปิด3ครั้งก็เลยแล้วกัน เปิดแค่2ครั้งก็พอแล้วมั้ง ตอนนี้ผมจะรอให้มันอ้าปากแล้วผมก็กดข้ามนะครับ โอ้โหซัมเมอร์ครับ ผมว่าต้องอีกครั้งแล้วล่ะ รู้สึกว่าผมไม่ได้ตัวดีเลยเนี่ยจริงๆ ผมว่าปล่อยมันจะดีกว่ามั้ย อ่ะผมจะลองปล่อย ปิดตาด้วย โอ้โหแต่ตัว ก็ มาดูกันว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้าง คือว่า150เพชรผมอุตส่าห์เก็บมาแม่ง ได้แต่ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ เซ็งเลย แม่ง ขอแป๊บนึงนะครับ ก็ได้ตัวนี้มา ตัวหนึ่ง ฟือันนี้ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ ตัวนี้ เพิ่มความโจมตีเร็ว แล้วก็นี่เรียกหิน ก็ไม่มีอะไรมากขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับแล้ว ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับชอบคลิปไหนบอกไว้ใต้ล่างคลิปครับ บ๊ายบาย